สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน Pupe Signature นะคะสำหรับคลิปนี้ปูเป้จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆ ที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ และหลายท่านก็อาจจะได้รับรู้แล้วเช่นกันนะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันที่ 16 เมษายน 2565 นะคะปูเป้ได้มีโอกาสไปทำบุญนะคะ เพราะว่าเป็นวันพระหลังจากมหาสงกรานต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ทำบุญกันจนอิ่มหนำสำราญนะคะ ส่วนมากปูเป้กับครอบครัวก็ไม่ได้ค่อยไปเที่ยวสนุกสนานเตร็ดเตร่นะ ส่วนมากก็จะเข้าวัดทำบุญนะคะ ก็ได้พูดคุยกับญาติธรรมมากมายนะในวัดนะคะ ซึ่งปูเป้ก็สงสัยนะคะว่า เอ๊ะ เวลาที่ว่าเราทำบุญเนี่ย เอาข้าวใส่ปิ่นโตไปถวายพระที่วัดใช่ไหมคะ เพื่อให้ท่านมาฉลองศรัทธาชาวบ้านที่ได้นำข้าวปลาอาหารไปถวาย เป้ก็เลยถามแม่ว่า แม่แม่ เราเอาของใส่ปิ่นโตไปถวายพระแล้วพระท่านฉันและไม่ฉันน่ะ บางปิ่นโตก็ฉัน บางปิ่นโตก็ไม่ฉันอะไรแบบเนี้ย แล้วเราจะได้อะไรไหม เราจะได้หรือเปล่านะคะ พระท่านหมายถึงโฆษกที่พูดนำสวดเราอะเขาก็พูดปากเปล่าๆเหมือนกันว่า เรานำของไปทำบุญที่วัดอะแล้ว เวลาเราตายไปอะเราจะได้ไปกินของที่เราถวายนั้นๆปูเป้ก็เกิดความสงสัย ซึ่งปูเป้ก็ไม่รู้นะว่าได้จริงหรือเปล่า แม่เขาก็เลยพูดมาคำหนึ่งว่าครั้งหนึ่งที่แม่นั้นนะคะ ได้จิตอะวิญญาณอะหลุดออกไปจากร่างนะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่หลังจากคลิปเก่าๆอะเพื่อนๆลองไปย้อนดูได้ว่าปูเป้พูดว่ายมทูตอะมารับวิญญาณแม่ซึ่งหมดอายุขัยและปูเป้นั้นทำพิธีต่อชะตาเพื่อให้แม่นั้นมีชีวิตอยู่ เพราะว่าตอนนั้นปูเป้ยังไม่ได้จบยังไม่ได้รับปริญญาก็เลยอยากจะให้แม่นะอยู่ต่อนะคะ ท่านยมอ่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้ามีใครคิดต่างหรือว่าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะ ฟังไว้แล้วสักวันหนึ่งท่านจะเชื่อในสิ่งที่ปูเป้พูดค่ะเมื่อวิญญาณนั้นน่ะออกไปจากร่างแม่ใช่ไหมแม่ก็ได้เห็นของที่แม่นั้นน่ะทำบุญใส่บาตรไปนะคะ แม่ใส่บาตรแต่ขนมปังของแห้งๆนะ ซึ่งตัวเองไม่ชอบกินเลยนะคะ ใส่บาตรไปใส่ไปงั้นๆแน่แม่ก็เห็นของที่แม่นั้นน่ะทำบุญไป ท่านยมก็เลยบอกกับแม่ว่านั่นเป็น ของที่จะได้กินตอนที่เสียชีวิตแล้วนะคะ เขาก็พาแม่น่ะ ท่านยมอ่ะพาแม่เดินดูทั่วจนนำเอาวิญญาณนั้น มาส่ง นะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมา แม่เขาก็เล่าว่า ถ้าหากว่าเราอ่ะอยากกินอะไรนะ ก็ให้ใส่ปิ่นโต ไปทำบุญที่วัด แต่ต้องเน้นเรื่องสุขภาพของพระด้วยนะ ไม่ใช่แบบ อันเนี้ยปูเป้ท้วงติงแม่มา อย่างเช่น ไขมัน แกงคั่ว แกงพะโล้ แกงเขียวหวาน มีแต่ไขมันทั้งนั้น ถึงเราจะบำรุงพระ แต่เราก็ต้องดูด้วยเรื่องสุขภาพของท่าน โห เดี๋ยวจะบอกว่าวันนั้นก็แกงไก่ วันนี้ก็แกงไก่ นู่นก็แกงไก่ พระเป็นเบาหวาน เป็นความดันโลหิตสูงมากมายเลยนะคะ เพราะว่าฉลองศรัทธาของชาวบ้านนั้น มีแต่ของมันๆทอดๆทั้งนั้นเลย คือเป็นของที่ตัวเองอ่ะชอบกินทั้งนั้นเลยนะคะ พระท่านก็กินของจืดนะ แล้วก็ ไม่เผ็ด นะคะ ส่วนหนึ่งก็พระแต่ละท่านน่ะไม่บอกเราหรอก เพราะว่าปฏิเสธญาติโยมไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่เราอะควรจะนึกรู้ได้ด้วยตัวเองว่าสมควรที่จะ ถวายอะไรให้พระนะคะ แล้วก็ปูเป้ก็เลยเล่าในส่วนของปูเป้ว่าปูเป้น่ะมาซื้อบ้านอยู่นะคะ บอกแม่ไปว่าเออเนี่ยเมื่อตอนที่ได้เข้ามาอยู่ มาซื้อบ้านอยู่นะ ตอนแรกยังไม่ได้เซ็นสัญญายังไม่ได้ไปโอนกันที่ที่ดินกรมที่ดินนะคะ ก็เลย มานึกย้อนดูว่า แม่เคยได้ยิน คาถาพระมหาจักรพรรดิไหมเคยสวดหรือเปล่านะคะ ก็เลยท่องให้แม่ฟัง แม่บอกไม่เคย แม่ขอบ้างสิอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยบอกเขาว่า คาถานี้สามารถปรับภพภูมิดวงวิญญาณที่อยู่บริเวณนั้นและในบ้านได้นะคะ เป้ก็เล่าให้ฟังว่าเออเนี่ยมีเจ้าของบ้านนะเขาขายที่ต่อแล้วเขาขายบ้านต่อคือขายคอนโดอะค่ะคอนโดต่อจากปูเป้นะ แล้วเขาก็ไม่ยอมบอกปูเป้ว่ามีคนตายในนี้นะคะ ก็คือเป็นแม่ของทางฝั่งสามีนะ ซึ่ง แกแก่ตายอะค่ะ แกป่วย แกเป็นโรคชราโรคคนแก่ตายเนาะ ซึ่ง ตอนที่เข้ามาอยู่เนี้ยปูเป้ก็ทดลองเข้ามาอยู่ก่อนนะ ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะคะ ก็ขออยู่ก่อนเป็น1 ปีนะว่าสามารถอยู่ได้ไหม ถ้าอยู่ได้ก็จะซื้อ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไม่ซื้อนะคะ ปรากฏว่า เหมือนกับว่าไม่ได้อยู่คนเดียวตลอดเลยนะคะ มีเศษขี้ทงขี้เถ้าด้วยนะ อันนี้ปูเป้ไม่ได้คิดไปเองนะคะ เพราะว่า Pupe คิดว่ามันทำความสะอาดแล้ว แต่ว่าทำไมมันสกปรกอยู่อะไรแบบนี้ มันเป็นสีดำๆนะคะ ส่วนมากฝุ่นน่ะ ถ้าเป็นแค่ฝุ่นมันจะเป็นขาวๆนะ แต่นี่มันเหมือนขี้เถ้าอะค่ะ Pupe ก็ได้นำบทพระมหาจักรพรรดิมาสวดนะคะ วันแรกที่สวดนั้นรู้สึกเลยว่าได้ยินเสียงทุบผนังบ้าง เสียงกอกๆแกกๆนะคะ แล้วก็เป็นเสียงที่แบบว่ารบกวนสมาธิตลอดเวลาเลยนะคะ ในการสวด Pupe ก็สวดทุกวันนะคะ เพื่อให้ดวงวิญญาณสวดเพื่อแผ่ไอ้กรวดน้ำแผ่เมตตาแผ่บารมีให้กับเจ้าที่เจ้าทางด้วย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธที่เราได้นำมาสักการะกราบไหว้ที่บ้านด้วยนะคะ พอ Pupe สวดได้สักไม่กี่วันน่ะ มีความรู้สึกอีกว่าเหล่าดวงวิญญาณนะคะหลั่งไหลมาที่บ้านของ Pupe นะ ก็คือคอนโด เพื่อมาฟัง มารับฟังอะค่ะ Pupe รู้เลย เพราะว่าเวลาที่เราสวดเสียงเราอาจจะเปลี่ยนไป อาจจะมีพวกเทวดาหรือเหล่าเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเข้ามาร่วมสวดด้วยกับเรานะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกเหมือนขนจะลุกตั้งแต่ขาขึ้นมาเนี่ย ก็แสดงว่ามีดวงวิญญาณนั้นมาคอยรอรับส่วนบุญจากที่เราสวดให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็ตกกลางคืนน่ะ หมาน่ะมันจะหอนรับมาเรื่อยๆ แล้วก็มันมาหยุดอยู่ที่ตึกที่ Pupe นะคะ พักอาศัยอยู่ตลอดเลย พอหลังที่ Pupe นั้นได้สวดเป็นระยะเวลา1 ปีนะคะ ดวงวิญญาณที่อยู่ในบ้านน่ะ เขาอาจจะไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะคะ ดวงวิญญาณที่อยู่ในบ้านก็คือไม่เจอแล้ว แล้วก็เสียงทุบกำแพงนู่นนี่นั่นก็ไม่เจอแล้ว มันไม่ใช่เสียงทุบกำแพงที่เกิดจากคนข้างห้องนะ เพราะว่า Pupe ไม่อยู่ติดกับใครนะคะ แล้วก็สิ่งที่ Pupe อยากจะบอกเพื่อนๆนั้นสิ่งมหัศจรรย์เลยนะคะ ก็คือว่าเมื่อ Pupe สวดบทพระมหาจักรพรรดิแล้วอะมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่รู้สึกนะ คือทางด้านการเงินหนี้สินนะคะ และสิ่งดีๆรอบข้าง มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็เขาจะช่วยคัดกรองคนที่เข้ามาในชีวิตเราอะมีแต่คนดี จะผลักคนชั่วๆ คนเลวๆ คนที่มาหาผลประโยชน์จากเราอะออกไปจากชีวิตนะคะ เมื่อหากว่าเพื่อนๆนั้นสวดบทพระมหาจักรพรรดิเสร็จแล้วนะ เพื่อนๆน่ะอย่าลืมกรวดน้ำด้วยนะ เพราะว่าบทพระมหาจักรพรรดินี้สามารถกรวดน้ำให้กับพวกดวงวิญญาณทั้งหลายได้นะคะ บทพระมหาจักรพรรดินี้นะคะ Pupe ใช้เวลาในการสวดไม่นานในการเห็นผล แต่ อาจจะปรับภพภูมิให้ดวงวิญญาณหรือว่า เมื่อวิญญาณได้รับแล้วอ่ะก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ ด้วยที่ความที่ว่า Pupe สวดคนเดียวในบ้านนะคะ เพราะว่ามีอยู่คนเดียวเนาะ ก็เลยจะแนะนำให้แม่นะไปสวด เพราะว่าแม่นะเวลาสวด มักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเหล่าดวงวิญญาณมาขอส่วนบุญเหมือนกัน ก็เลยจะให้แม่น่ะ สวดบทพระมหาจักรพรรดินี้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องลองดูนะคะว่าแม่สวดแล้วอ่ะเดี๋ยวก็จะมีอะไรอ่ะ มาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ส่วน ใครที่สนใจนะ บทพระมหาจักรพรรดิก็ไป search หาตาม Google ได้นะคะ และนี่เป็นประสบการณ์ที่ Pupe มาบอกเพื่อนๆนะ เพราะว่าเป็นคาถาที่ดีจริงๆ ว่าสวดแล้ว Pupe มั่นใจว่ามันจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรัก สุขภาพ เรื่องครอบครัว ลูกหลานดื้อ ลูกหลานไม่เชื่อฟัง สวดบทนี้ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ หนี้สินติดขัดอ่ะ มันจะไม่เห็นผลภายใน 3 วัน 7 วันนะ มันต้องใช้เวลานะคะ และต้องสวดติดต่อกันด้วยนะคะ ไม่ใช่สวดวันนี้หยุด พรุ่งนี้ไม่สวด เลิกสวดไปแล้ว อะไรแบบนี้นะคะ ก็ ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ต้องสวดติดต่อกัน ก็แล้วแต่ว่าจะสวด 3 จบ 5 จบ 9 จบ แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆเลยนะคะ บางคนไม่มีเวลา ก็ระหว่างนั่งรถนั่งเรือนะคะ ก็สวดในใจได้นะคะ เวลานั่งทำงานอยู่เนี่ย เราก็สวดในใจได้นะคะ ก็ สวดเมื่อนึกขึ้นได้ก็สวดนะคะ เดินทางไปทำงานสวดได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่า Pupe ก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะแรกๆอ่ะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะ เหมือนกับเป็นการที่ทบทวนบทพระมหาจักรพรรดิ คือบางครั้ง ตอนแรกๆอาจจะมองบทสวด พอสวดไปสักพักหนึ่งเริ่มสวดได้โดยไม่ต้องมองบทสวดนะคะเพื่อนๆ มันเป็นปาฏิหาริย์มากนะคะ แล้วก็ Pupe ก็อยากจะบอกเพื่อนๆในทิ้งทวนนี้ว่า อย่างคำที่แม่บอกว่าใครทำใครก็ได้ นั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆน่ะทำบุญตักบาตรน่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆตายไปเพื่อนๆก็จะได้ไปกินบุญที่เราได้ทำนั่นเองนะคะ ถ้ารอให้ญาติ กรวดน้ำให้กินน่ะ ก็ปีละครั้งมั้ง มันก็คงจะหิวน่าดูนะคะเพื่อนๆ อย่างไรแล้วก็ตามเราก็ต้องไปกินบุญที่เราทำอยู่ดีนะคะ ก็เหมือนกับ เวลาที่เพื่อนๆก็ลองนึกดูนะ เวลาที่เราอะไม่มีใครสนใจหรือบางคนอะไม่มีญาติอะถ้าเพื่อนๆไม่ทำเอาไว้เองอะก็คงพึ่งใครไม่ได้นะคะ อย่างไรแล้วก็ตามนะคะ เพื่อนๆปูเป้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะขอบคุณมากนะคะ คิดเห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์ได้นะปูเป้ไม่ว่านะคะ เพื่อนจะได้นำมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะอ้อใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ถ้าชอบก็กดแชร์ให้กับปูเป้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ